อีปากเธอเหม็นเนอะบีส ฉันคิดว่าเบลอยากให้เธอไปหาหมอฟันนะ ฉันคิดว่าเขาไม่อยากไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เธอจะไปไหนน่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางหนีแล้วนะ ดูสิบีส มันไม่ได้ดูน่ากลัวเลยนะ อย่าห่วงไปเลยบีส วูฟจะช่วยดูฟันให้เธอเอง
Huh? Ew.
ดูเหมือนว่าท้ายที่สุดแล้วจะไม่มีหมอฟันสำหรับเธอนะ โอ้เย้ไอศครีม เธอลืมหรือเปล่าวูฟ เธอต้องไปหาคุณหมอก่อนนะ ดูสิ สโนไวท์พร้อมมาต้อนรับเธอแล้ว มาเลย ไม่ต้องกลัววูฟ คุณหมอก็แค่อยากจะเช็คปอดของเธอนะ เธอจะไปไหนน่ะ คุณหมอยังเช็คไม่เสร็จเลยนะ เธอคิดว่าจะหนีไปได้ง่ายๆงั้นหรอ อย่าห่วงเลยวูฟ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว สโนไวท์เป็นคุณหมอที่เยี่ยมที่สุดเลย ไม่ต้องห่วง เราเกือบจะเสร็จแล้ววูฟ อีกแค่นิดเดียว เธอก็จะไปกินไอศครีมที่ชอบได้เลย ในที่สุดไอศครีม โอ้ไม่ เรามาช้าไป ไอศครีมขายหมดแล้ว รถคันนี้เจ๋งสุดๆไปเลยหนูน้อย เธอไปได้มาจากไหนน่ะ ฉันคิดว่าซินเดอเรลล่าอยากจะเล่นด้วยนะ เฮ้ย หยุดตีกันได้แล้ว พวกเธอจะทำมันพังนะ โอ้โอ้มันควบคุมไม่อยู่แล้วอะเธอต้องช่วยเขานะซินเดอเรลล่า แจกัน ระวังบีส โอ้ยเลอะเทอะไปหมดเลยอะ โอ้ไม่ มันจะทำของพังหมดเลยอะ มันพุ่งตรงไปหากรุ๊ปกรุ๊ปแล้ว ไม่นะเธอจะชนแล้ว ฉันคิดว่าพวกเธอมีปัญหาแล้วล่ะสาวๆ มันเป็นรถของเบล ไม่ไม่ พวกเธอต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน IncrediTales วันนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง Snow White และ Cinderella และกรรมการของเราก็คือ ราชินีหิมะ โจทย์ของการแข่งขันวันนี้ก็คือ คัพเค้ก ผู้เข้าแข่งขัน ประจำที่ เตรียมตัว ไป ว้าว เทคนิคเยี่ยม Snow White อ้าวพยายามดีมาก Cinderella เรียบร้อย เอ่อ มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆ ว้าว คัพเค้กกลิ่นหอมสุดๆไปเลย ฉันว่าเตาอบของเธอร้อนเกินไปซินเดอเรลล่า เร็วเข้าสาวๆ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ ว้าว คัพเค้กพวกนี้สมบูรณ์แบบที่สุดเลย เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ โอ้ ซินเดอเรลล่า เธอจะใช้ส่วนผสมลับใช่ไหม ฉันว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมนะ ตื่นเต้นจัง เหลืออีกแค่สามวินาที หมดเวลาแล้ว อุ๊ปส์ เมื่อเข็มนาฬิกาถึงเลขสิบสอง เวทมนต์จะหมดลง และผู้ชนะก็คือ Snow White แต่จะแบ่งกันยังไงล่ะ มีคัพเค้กอยู่แค่สองชิ้นเอง <laughs> นี่น่าจะพอนะ ได้เวลาดูหนัง ต้องสนุกมากๆแน่เลยราพันเซล โอ้ เธอจะดูหนังน่ากลัวหรอ แมงมุม อ้า ราพันเซล เธอต้องเข้มแข็งไว้ ฉันไม่คิดว่าจะใช้อันนี้นะ แต่ก็ไปกันเลย แมงมุมหายไปไหนนะ โอ้โอเจอแล้ว เกือบไปแล้วสิ นี่ไง ไอเดียเจ๋ง มาจับแมงมุมกันเถอะ อย่าส่งเสียงล่ะ นั่นล่ะ สุดยอด ทีนี้ก็ดูหนังได้แล้ว วิ่งราพันเซล วิ่ง ระวังนะบีส มีแมงมุมอยู่แถวนี้ มันมาอีกแล้ว ไม่นะบีส อย่าปล่อยมันนะ เธอไม่กลัวแมงมุมหรอกหรอ ไม่ เดี๋ยวก่อน อย่าฉีดยาใส่แมงมุมผู้น่าสงสารนะ อ๋อ ดูสิ เขาน่ารักมากเลย มันก็แค่อยากจะมาดูหนังกับพวกเธอเท่านั้นเอง เฮ้ย แล้วของแมงมุมน้อยล่ะ น่ากินจัง อย่าส่งเสียงนะ เจ้าหญิงนิทรากำลังนอนหลับอยู่ โอ้ เข้าใจแล้ว เธออยากให้เขาตื่นมาเล่นด้วยใช่ไหม ไอเดียเจ๋ง เธอต้องตื่นขึ้นมาแน่ๆ เอ้ยนั่นมันไม่มากไปหน่อยเหรอ ฉันคิดว่าเธอต้องใช้อะไรที่มันเสียงดังกว่านี้นะ คิดสิอลิส อะไรจะปลุกเธอได้ ว้าว กลองนั่นใหญ่สุดๆ เธอเป็นมือกลองที่เก่งมากอลิส เธอขยับแล้ว อย่าหยุดตีต่อไป ไม่มีอะไรที่จะปลุกเจ้าหญิงนิทราได้เลยอ่ะ ในที่สุด เจ้าหญิงนิทราตื่นแล้ว นั่นอะไรน่ะ ไม่มีทางอ่ะ โอ้อลิสนอนหลับอย่างมีความสุข ว้าว ภาพวาดสวยจังเลยหนูน้อย สำหรับอลิสใช่ไหม เธออิจฉาซินเดอเรลล่างั้นเหรอ หนูน้อย มีไอเดียอะไรที่จะทำให้เธอสนใจบ้างมา
<laughs>
กำลังคิดจะเล่นใหญ่อยู่งั้นหรอ พวกเขากำลังเตรียมจัดงานวันเกิดให้เธอมาตั้งแต่ต้นน่ะ ตั้งแคมป์ตรงเนี้ยเหมาะที่สุดเลย ทำไมเหรอบีส ทำไมเธอถึงกลัวล่ะ ไม่มีอะไรสักหน่อย เช็คแล้ว ไม่มีอันตรายอะไรบีส ได้เวลากินอาหารแล้วไปเอาอาหารกันเถอะ เธอได้ยินอะไรนั่นไหมอะ นั่นอะไรน่ะ ถ้าเกิดนั่นเป็นหมี หรือว่าสัตว์ประหลาดล่ะ หรือหมาป่า เราจะทำยังไงกันดี เธอคิดแผนอะไรออกเหรอ หนูน้อย กับดัก ไอเดียเจ๋งหนูน้อย มาจับหัวขโมยน่ากลัวกัน จับขโมยเลย โรบิน เธอคือหัวขโมยที่เอาอาหารของเราไปงั้นเหรอ เธอทำให้เรากลัวนะ ปล่อยเขากันเถอะ วิ่งทุกคน วิ่ง สไลเดอร์อันใหญ่ดูน่าสนุกจังหนูน้อย เจ้าชายดูกลัวๆนะ ไม่เอานะ เธอจะชอบมันนะ เดี๋ยวก่อน เจ้าชาย เธอจะไปไหนน่ะ เล่นชิงช้าสนุกมากเลยใช่ไหม แต่สไลเดอร์ดูเจ๋งมากเลยนะ ดูเจ้าชายเขาไม่ค่อยมั่นใจนะหนูน้อย ฉันว่าเขากลัวตกลงมาเจ็บแน่ๆเลยอะ ไอเดียเจ๋ง ไม่เอานะ ไม่มีอะไรต้องกลัวซะหน่อย จำไว้ หนูน้อยจะคอยช่วยเธอเอง โอ้โอ เธอโอเคไหมเจ้าชาย ฉันคิดว่าเขาติดใจแล้วล่ะ โอ้ไม่ ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทรากับบีสจะไม่สบายนะ โอ้ ว้าว นั่นมันออกมาจากจมูกของเจ้าหญิงนิทราไม่ใช่เหรอ ทำอะไรกันน่ะ ฟังราพันเซลสิ พวกเธอต้องพักนะ
Hmm?
ยี่ พวกเธอจะแข่งกันเป่าขี้มูกงั้นเหรอ เกมจบลงอย่างไม่ค่อยสวยงามนัก ทีนี้พวกเธอก็เลยป่วยกันหมดน่ะ อย่างน้อยบีสและก็เจ้าหญิงนิทราก็ช่วยดูแลเพื่อนๆได้นะ